น้ำเงินแดงดูเด่นเป็นสง่า เทิดบูชาสถาบันไม่หวั่นไหว ไฟเรียนรู้สามัคคีมีวินัย เลิศเกรียงไกรรู้ประจักษ์รักการออม
สวัสดีท่านผู้ปกครองและนักเรียนที่กำลังรับชมวิดีโออยู่ในขณะนี้ วันนี้ก็มาเจอคุณครูอีกครั้งนะครับ คุณครูรีมหรือคุณครูสุริยะสุริยันยงค์ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เป็นไงบ้างครับนักเรียนหลังจากได้รับทราบข่าวของการเลื่อนเปิดเรียนนะครับ จากวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนเนี่ยไปเป็นวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนะครับ ตามมติของสบคจังหวัดสงขลา ซึ่งก็ขอให้นักเรียนเนี่ยติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดนะครับ เพราะว่า เผื่อมีเหตุการณ์โควิดระบาดรุนแรงอีกเนี่ย มติสบคก็อาจจะเลื่อนเปิดเรียนอีกครั้งก็ได้นะครับ อย่าลืมนะครับติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด ในไลน์กลุ่มผู้ปกครอง สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปวิดีโอที่เจ็ด ก็นักเรียนไม่ต้องเตรียมหนังสือขึ้นมานะครับ จะเป็นเนื้อหาที่คุณครูเนี่ยอยากให้นักเรียนทราบนะครับ เข้าใจแต่ก็ยังเกี่ยวกับเรื่องแรงโน้มถ่วงนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะเรียน เกี่ยวกับประวัติของนักวิทยาศาสตร์ท่านหนึ่งนะครับ ที่ค้นพบทฤษฎีแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับ ซึ่งนักเรียนบางคนเนี่ยอาจจะได้รู้จักแน่นอนนะครับ เพราะท่านมีชื่อเสียงมาก วันนี้เราก็จะเรียนประวัติของ เซอร์ไอแซคนิวตันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่า ชีวประวัติของเขาเนี่ย จะมีเหตุการณ์ความเป็นมาอย่างไรนะครับ ที่มาค้นพบเจอแรงโน้มถ่วงนะครับ และวัยเด็กของเขาจะเป็นเช่นไรนะครับ ไปรับชมวิดีโอกันเลยครับ
เซอร์ไอแซค นิวตัน จัดว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์ในสมัยวิทยาศาสตร์กำลังเฟื่องฟู และในสมัยเดียวกันนี้ ในบรรดานักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษด้วยกันแล้ว ไม่มีใครที่จะมีชื่อเสียง เพราะนิวตันได้ทำคุณประโยชน์ และใช้หลักเกณฑ์ทางวิทยาศาสตร์ได้อย่างมากมาย หนังสือตำราทุกเล่มของนิวตันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ การคำนวณ และปรัชญาเกือบจะทุกเล่ม หนังสือเหล่านี้ยังคงเก็บไว้ที่หอสมุดทางวิทยาศาสตร์ในประเทศอังกฤษ ไอแซค นิวตันเกิดที่หมู่บ้านเล็กๆ ชื่อวูสทอปเมืองลินคอนเชียร์ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันหก กร้อยสี่สิบสอง อันตรงกับวันคริสต์มาส ตระกูลของเขาเป็นชาวนา แต่ไอแซคนิวตันต้องเป็นกำพร้าบิดาตั้งแต่เล็ก เนื่องจากบิดาของเขาถึงแก่กรรมเสียก่อนที่เขาจะเกิดมาเห็นหน้าได้ทัน มารดาของเขาต้องประคับประคองเลี้ยงดูมาแต่ผู้เดียว ในที่สุดมารดาของเขาก็ต้องแต่งงานใหม่ นิวตันจึงมีพ่อเลี้ยงตั้งแต่ยังเล็กๆ และเมื่อถูกส่งไปเรียนหนังสือที่โรงเรียนแกรนแฮม ซึ่งอยู่ห่างจากตัวเมืองและบ้านของเขาไปถึง สิบสอง ไมล์ มารดาของเขาจึงส่งนิวตันไปฝากไว้กับนักปรุงยาคนหนึ่งชื่อคลาร์ก เวลานั้นนิวตันมีอายุ สิบสอง ขวบ ไม่ค่อยจะสนใจในการศึกษาเท่าไหร่นัก นิสัยกลับชอบไปทางเครื่องจักรเครื่องกลและของเล่นเด็กๆอยู่ แต่ต่อมาพอมีอายุเริ่ม สิบห้า ปี นิวตันก็กลับมาเอาใจใส่การศึกษามากขึ้น และสอบไล่ได้เป็นที่หนึ่งภายในชั้นทุกปี นิวตันพิสูจน์ความเป็นอัจฉริยะของเขาตั้งแต่อายุน้อยๆด้วยการศึกษานี่เอง แต่ชีวิตของเขาต้องพบกับอุปสรรคในการศึกษาอีกครั้ง เนื่องจากบิดาเลี้ยงของเขาถึงแก่กรรมลง เขาถูกมารดาเรียกตัวกลับมาดำเนินอาชีพตามรอยบิดามารดาของเขา คือการทำนา นิวตันแสดงให้เห็นว่าเขาไม่รักอาชีพในกสิกรรมเลย กลับหันมาศึกษาตำรับตำราต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวิชาคำนวณ เขาทำให้มารดาหมดทางที่จะบังคับเขาให้มาเจริญรอยอาชีพทางนี้ได้ มารดาของเขาจึงต้องส่งนิวตันไปอยู่กับลุงญาติข้างบิดาเลี้ยงของเขา ชีวิตในระยะนี้ของนิวตันต้องหมดไปกับการศึกษาในเครื่องจักรกลต่างๆมากขึ้น เขาเป็นคนไม่ค่อยชอบคบหาเพื่อน ฉะนั้นเขาจึงมีเวลามากพอที่จะหมกมุ่นอยู่กับตำราเป็นส่วนใหญ่ เขาเริ่มคิดประดิษฐ์สิ่งแปลกๆใหม่ๆขึ้น เช่นโรงสีลมเล็กๆ ซึ่งใช้กำลังจากกระแสลมทำให้เครื่องจักรหมุน และสร้างนาฬิกาน้ำ โดยให้หยดลงมาในถัง แล้วสังเกตระดับน้ำที่เพิ่มมากขึ้น โรงเรียนที่นิวตันกำลังศึกษาอยู่นี้ยังเป็นโรงเรียนประจำตำบล เทียบเท่ากับโรงเรียนมัธยมสามัญเท่านั้น และความรู้ที่ได้มาเป็นพื้นก็คือ วิชาคำนวณวิทยาศาสตร์และวรรณคดี จนกระทั่งเขาจบไปจากนี้แล้ว ได้ไปศึกษาต่อมหาวิทยาลัยตรีนิตี้ แห่งเมืองแคมบริดจ์ เขาจึงเริ่มสนใจในวิชาเพิ่มเติมมากขึ้น เมื่อสำเร็จออกมาแล้ว ก็ได้เข้าทำหน้าที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ของมหาวิทยาลัยนี้ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเจ็ด ในด้านวิชาคำนวณ ทำให้เขาค้นพบปรากฏการณ์ของรุ้งกินน้ำ ค้นพบว่าแสงสว่างของดวงอาทิตย์ประกอบไปด้วยสีต่างๆ ถึงเจ็ดสีด้วยกัน และต่อมาอีกสองปี เขาก็ได้รับตำแหน่งศาสตราจารย์ทางคณิตศาสตร์ และในปี หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสี่ ระหว่างที่เขาอยู่ที่หมู่บ้านเกิดเมืองนอนของเขา นิวตันได้ถือเอาการสังเกตจากผลแอปเปิลที่หล่นมาจากต้น ในขณะที่เขากำลังอยู่ในการขบคิดถึงปัญหาแห่งการดึงดูดของดาวพระเคราะห์อยู่ทำให้เขาเกิดความคิดได้ว่า เป็นไปด้วยอำนาจโลกดึงดูดและเป็นไปตามกฎกำลังสองกลับ เพราะฉะนั้นดาวพระเคราะห์จึงถูกดึงดูดเข้าสู่ดวงอาทิตย์ และผลแอปเปิลถูกโลกดึงดูด ซึ่งเป็นไปตามกฎแห่งการดึงดูดเช่นเดียวกันนั่นเอง ด้วยเหตุนี้ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสี่ เขาจึงได้รับความสำเร็จยิ่งใหญ่ในทฤษฎีแห่งการเคลื่อนที่ของความดึงดูดของโลก ซึ่งเขาเป็นผู้เริ่มขึ้น และได้ใช้เป็นประโยชน์ในระบบแสงแดดด้วยกฎแห่งความดึงดูดนี้นับว่าเป็นหลักสำคัญในวิชาฟิสิกส์ซึ่งจะต้องศึกษาในเรื่องความโน้มถ่วงของโลก และจุดศูนย์กลางแห่งความโน้มถ่วงด้วย เขาได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ค้นพบกฎสามข้อ ซึ่งใช้เป็นมาตรฐานของกฎแห่งการเคลื่อนไหวในทางปฏิบัติด้วย ไอแซค นิวตันได้รับตำแหน่งศาสตราจารย์ทางวิชาคำนวณที่มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเก้า ได้เป็นสมาชิก เอฟ อาร์ เอส คือราชสมาคมวิทยาศาสตร์ของอังกฤษในปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด และในปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเก้า ได้เป็นสมาชิกรัฐสภาและได้เป็นประธานสมาคมวิทยาศาสตร์ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยสาม นอกจากนี้เขาได้รับตำแหน่งเจ้ากรมกษาปณ์ในสมัยพระเจ้าวิลเลียม ซึ่งต่อจากพระเจ้าชาญที่สองอีกด้วย เซอร์ไอแซค นิวตันเป็นบุคคลแรกผู้ให้กำเนิดวิชาแคลคูลัส วิชานี้นับว่าเป็นเครื่องมือสำคัญในทางวิทยาศาสตร์และนักวิศวกรแผนใหม่ในปัจจุบันอยู่มาก เขายังได้ทำประโยชน์ให้แก่ชนรุ่นหลังอย่างมากมายในเรื่องวิชาแสงสว่าง ซึ่งเราคงจะได้เคยเห็นแสงรุ้งเจ็ดสีที่เกิดจากการให้ลำแสงสว่างผ่านปริซึม เขาเป็นผู้อธิบายปรากฏการณ์นี้ให้ทราบว่าเหตุใดจึงเกิดสีต่างๆได้ ความจริงในขั้นแรกนิวตันตั้งใจจะสร้างกล้องโทรทัศน์มากกว่าแต่เขากลับพบว่าเขาไม่สามารถจะทำเลนส์ซึ่งมองเห็นภาพของวัตถุนั้นได้กระจ่างโดยอาศัยจากขอบสีต่างๆได้ ด้วยเหตุนี้ นิวตันจึงค้นคว้าไปจนพบปรากฏการณ์ของสีที่ปรากฏตามขอบเลนส์ ทำให้การมองเห็นวัตถุไม่ชัด เขาได้ปฏิบัติการทดลองดังนี้ครั้งแรก เขาเจาะรูฝาห้องให้ลำแสงดวงอาทิตย์สอดลอดเข้ามาในห้องมืดของเขาและให้ลำแสงนั้นส่องตรงไปยังฉากที่เขาตั้งไว้ ระหว่างลำแสงกับฉากรับนี้เขาวางแก้วปริซึมลงและสังเกตเห็นว่าครั้งแรกจุดของแสงเคลื่อนที่ไป ครั้งที่สองแทนที่ลำแสงจะเป็นวงกลมสีขาวตามเดิมแต่กลับเปลี่ยนทางเดินของแสงแยกออกเป็นสีต่างๆเป็นแฉกๆมีขนาดใหญ่กว่าลำแสงเดิมถึงห้าเท่า แสงที่เกิดเป็นรังสีทั้งเจ็ดนี้คือสีแดง สีส้ม สีเหลือง สีเขียว สีน้ำเงิน สีคราม และสีม่วง ซึ่งเรียกว่าแสงสเปกตรัม ในกรณีนี้เขาได้พบว่าถ้าเอาแก้วปริซึมอีกอันหนึ่งมาวางกลับหัวกับอันแรก รังสีของแสงทั้งเจ็ดสีนี้จะกลับเป็นสีขาวธรรมดา แต่รวมแสงเป็นจุดเดียวกันณที่แห่งหนึ่ง ด้วยหลักการดังกล่าวทำให้นิวตันคิดสร้างกล้องโทรทัศน์ชนิดสะท้อนแสงขึ้นได้สำเร็จ ซึ่งเขาใช้กระจกโค้งกับเลนส์อีกอันหนึ่ง ช่วยในการหักเหของแสงและไม่เกิดปรากฏการณ์ตามสีขอบเลนส์อีกเลย กล้องโทรทัศน์อันแรกของไอแซคนิวตันมีขนาดเล็กมาก คือมีความยาวไม่เกิน หก นิ้ว และเส้นผ่าศูนย์กลาง หก นิ้ว สามารถขยายได้ถึง สี่สิบ เท่า และได้ภาพชัดเจนมาก ไอแซคนิวตันได้ส่งกล้องที่เขาประดิษฐ์ขึ้นนี้ ไปให้สมาคมวิทยาศาสตร์ในพระบรมราชูปถัมภ์กล้องหนึ่ง และกล้องโทรทัศน์ของเขากล้องแรกนี้ก็ได้ใช้เป็นแบบฉบับของกล้องโทรทัศน์ขนาดต่างๆ ที่ใช้กันมาในปัจจุบัน ไอแซคนิวตันเป็นบุคคลผู้มุ่งประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าชีวิตของตนเอง เขามีความสุขอยู่กับการทดลองวิทยาศาสตร์ และการคำนวณภายในห้องทดลองของเขายิ่งกว่าอื่นใดทั้งหมด แม้ตอนได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์ให้เป็นท่านเซอร์ มีอายุร่วม หกสิบ ปีแล้ว เมื่อเขาคิดจะแต่งงานกับเลดี้นอริสภรรยาม่ายของขุนนางผู้หนึ่ง แต่ก็กลับไม่ได้แต่งจนกระทั่งวาระสุดท้ายของชีวิต เขาถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด ที่เคนชิงตัน ศพของเขาได้ถูกนำไปฝังไว้ที่โบสถ์เวสต์มินสเตอร์ และได้มีการสร้างอนุสาวรีย์เป็นที่ระลึกถึงคุณงามความดีของเขาที่วิทยาลัย Trinity College อันเป็นสถานที่เริ่มแรกการทำงานของเขา รวมอายุได้ แปดสิบห้า ปี ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม และอย่าลืมกด
เป็นไงบ้างครับนักเรียนหลังจากรับชมวิดีโอเสร็จแล้วครูหวังว่านักเรียนคงเข้าใจเนื้อหาได้มากขึ้น เดี๋ยวครูเนี่ยจะสรุปสั้นๆให้ฟังนะครับอีกครั้งหนึ่ง เซอร์ไอแซคนิวตันเนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษนะครับเป็นผู้ค้นพบทฤษฎีแรงโน้มถ่วงของโลก ซึ่งเป็นการค้นพบโดยบังเอิญนะครับจากการสังเกตผลแอปเปิลตกลงสู่บนพื้นดิน จากนั้นเนี่ยเซอร์ไอแซคนิวตันก็ได้ศึกษานะครับจึงกลายเป็นทฤษฎีแรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเองนะครับ เมื่อนักเรียนเข้าใจเนื้อหาแล้วนะครับคุณครูก็ขอให้นักเรียนเนี่ยทำแบบฝึกหัด โดยการคัดลอกนะครับโจทย์ที่คุณครูให้แล้วก็หลังจากนั้นนักเรียนก็ตอบเมื่อนักเรียนตอบเสร็จก็ให้ถ่ายรูปนะครับส่งเข้าไลน์กลุ่มผู้ปกครอง หลังจากนั้นก็จัดเก็บภาพลงในอัลบั้มส่งงานวิชาวิทยาศาสตร์ อย่าลืมนะครับเขียนชื่อให้ชัดๆนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ส่งงานนะครับ ของสามคลิปวิดีโอที่แล้วก็ขอให้ส่งอย่างด่วนที่สุดนะครับเพราะจะเป็นคะแนนและการเช็คชื่อเข้าเรียนของนักเรียน สำหรับวันนี้ชั่วโมงวิชาวิทยาศาสตร์ได้หมดเวลาลงแล้วนะครับครูก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ